สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ยืนหนึ่งเรื่องความรักครอบครัว แถมยังเป็นสายเปย์ตัวพ่ออีกต่างหากสำหรับนักร้องหนุ่มเจมส์ เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อภรรยาและลูกสาวสุดที่รัก ล่าสุดเวียนมาถึงวันคล้ายวันเกิด 1 มกราคมของครูก้อย งานนี้คุณสามีเลยจัดหนักจัดเต็มของขวัญวันเกิดให้ซะเลย โดยหนุ่มเจมส์โพสต์รูปคู่ครูก้อยในมือถือโฉนดที่ดิน พร้อมเขียนข้อความว่าเซอร์ไพรส์ตอนเช้าตรู่มีคนลืมตาตื่นมาแล้วน้ำตาไหลกับของขวัญวันเกิดไปแล้วหนึ่ง ส่วนเจ้าหนูที่หลับอยู่ด้านหลัง ให้รับรู้ไว้นะว่าป๊าป๊ารักแม่ของหนูแค่ไหนป๊าป๊าให้แม่ได้ทั้งชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่วัตถุสิ่งของนอกกาย และจะรักให้หมดทั้งชีวิตไปจนแก่เฒ่านะครับ สุขสันต์วันเกิดครูก้อย 01.01.2022 #เมียไม่เคยร้องขอกระเป๋ารถนาฬิกา ถามหาแต่โฉนดที่มีตาครุฑแดงเท่านั้น #รักเมียต้องเปเมีย #น้ำพักน้ำแรงนี้เพื่อเมีย และสุขสันต์วันเกิดนะคะที่รักของพี่ ปีนี้พี่ขอมอบสิ่งที่น้องอยากได้โฉนดบ้านพร้อมที่ดินริมเลคที่กทม และโฉนดที่ดินชายหาดอีก 3 แปลงที่ใต้ อย่าว่าแต่ของนอกกายพวกนี้เลย ชีวิตพี่ก็พร้อมให้เมียได้ครับ #กระเป๋ารถนาฬิกาครูก้อยไม่โฉนดกับทะเบียนบ้านเท่านั้นที่เมียต้องการ จัดไปรักเมียต้องเปเมีย ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ